และในช่วงท้ายนะครับเราจะถ่ายรูปพร้อมๆกันครับขยับนิดนึงครับตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปพร้อมๆกันนะครับพร้อมทั้งท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับท่านแรกขอเรียนเชิญครับคุณภวรันอารมณ์เสรีนะครับผู้บริการฝ่ายการตลาดของบริษัท True Franchise จำกัดครับพร้อมทั้งคุณสิริวัลรัตนสุวรรณนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดลูกค้าบุคคลนะครับของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับคุณพิตราพรบุญยรัตพันธ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะครับคุณพรกนกนะครับธนพัฒน์ Event Manager นะครับบริษัท CPO จำกัดมหาชนครับ คุณสุภรัตน์ทวีธรรมนุสินนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทไทยกุริโกะจำกัดครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณพามอัครวินแสงซื่อนะครับรองผู้จัดการใหญ่บริษัทซาฟารีเวิลด์จำกัดนะครับ ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับส่งท้ายปลายปีกับมหกรรมดนตรีครั้งแรกของโลกนะครับกับ AF ทั้ง5 ซีซั่นนะครับพร้อมทั้งสิงสารสัตว์นะครับ500 สายพันธุ์นะครับที่จะมาสร้างขับขานความพิเศษนะครับสีสันความไพเราะรวมถึงความสนุกในวันที่ 14 ธันวาคมนะครับนับจากนี้ไปก็อีก 47 วันเราจะได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับบรรดา AF ทั้ง 5 ซีซั่นนะครับพร้อมทั้งแฟนคลับทั้งหมดด้วยนะครับก็คงต้องย้ำกันอีกครั้งแล้วกันนะครับว่าวันนี้สามารถที่จะจับจองบัตรได้แล้วนะครับที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับหรือถ้าเป็นลูกค้าของกรุงศรีก็รู้สึกว่าด้านหน้าจะมีจำหน่ายบัตรด้วยนะครับ 14 ธันวาคมก็ล็อกคิวแล้วกันนะครับราคาบัตรก็ 1,250 บาทนะครับสำหรับความสุขในครั้งนี้ 14 ธันวาคมนะครับเรียกได้ว่าต้องมีการ plan ไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับอย่างที่คุณพระรันบอกไปนะครับว่ามีถึง 6 เวทีนะครับเมื่อคุณได้จับจองบัตรแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ www.thaiticketmajor.com จะมีรายละเอียดของแต่ละเวทีนะครับในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละเวทีนะครับว่าคุณจะ plan ดูคอนเสิร์ตในช่วงเวลาไหนหรือว่าเวทีไหนนะครับจะได้อรรถรสครบทั้ง 6 เวทีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้ไปมีความสุขกับ AF ทั้ง 5 ซีซั่นที่คุณรักด้วยนะครับ งานในวันนี้นะครับคงก็ต้องขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ใจดีของเราทั้งหมดเลยนะครับที่ทำให้ความสุขจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ 14 ธันวาคมนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดนะครับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน 7-Eleven กุริโกะป๊อกกี้อัลมอนด์ครัชบิทเตอร์ช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์และก็ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่จัดงานในวันนี้ด้วยนะครับสยามพารากอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 14 ธันวาคมกับ Safari World นะครับ อย่าลืมนะติดตามสำหรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงศรีเป็นลูกค้าของเมืองไทยนะครับ กับการที่คุณได้ถือบัตรเมืองไทยสมายคลับก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรของเซเว่นและลูกค้านะครับเราก็ยังรวมไปถึงลูกค้าของ Royal Orchid Plus นะครับคุณมีบัตร แล้วก็ยังรวมไปถึง Gurico Pocky Almond Crush Bitter นะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ thaiticketmajor.com นะครับเอาละครับท้ายนี้ผมดีเจเสิร์ชนะครับคงลาไปก่อนเจอกันสำหรับ 14 ธันวาคมนะครับทิ้งท้ายคงต้องขอเสียงปรบมือให้กับ AF ทั้ง 5 ซีซั่นแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ และเจอกันส่งท้ายปลายปีนะฮะ แล้วก็อย่าลืม 30 1 และ 2 นะครับ ลูกค้าของกรุงศรีก็ไปสนุกกันกับนักต้อนนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันในโอกาสหน้า สวัสดีครับ